ค้นเจ้านายของนางมาก นางเลยเอามะนาวบีบใส่ เอาเกลือโรย แล้วก็ถุยน้ำลายใส่ แล้วก็เอาไปเผา แล้วสาปแช่งด้วย สวัสดีค่ะ Merry Christmas เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว Channel ในวันคริสต์มาสนะคะ วันที่ 25 ธันวาคมนะคะ พุทธศักราช 2564 หรือ 2021 นะคะ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสของฝั่งยุโรป หรือของคนทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะคะ ขอให้ป้าแก้วขออวยพรให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จในชีวิตคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ แล้วก็ขอให้ตั้งหวังที่จะทำอะไร ขอให้ประสบผลสำเร็จในเร็ววันนะคะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ขอให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงตลอดปีตลอดไปนะคะเอาล่ะค่ะ วันนี้ป้าแก้วมีเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นของเพื่อนใน Facebook นะคะ ของคุณวนิดานะคะ เรื่องมีอยู่ว่าคือน้องรู้จักสองคนนี้นะคะ น้องวนิดาเนี่ยรู้จักสองคนนี้ที่อยู่ในเรื่องนี้นะคะ คือมีผู้หญิงไทยคนหนึ่งทำงานความสะอาดนะคะ ที่บ้านคนไทยคนหนึ่ง แต่ว่าทั้งสองคนนี้ต่างคนต่าง คือเจ้านายเนี่ยมักจะชอบฉีกหน้า คือทำให้ลูกจ้างเนี่ยเสียหน้าประจำนะคะ ชอบต่อว่าลูกจ้างต่อหน้าคนจำนวนมากนะคะ แล้วก็ฝ่ายลูกจ้างเนี่ยก็มักจะเอาเรื่องของเจ้านายไปนินทาไปด่าว่าไปสาปไปแช่งนะคะ คือสองคนนี้เขาศีลเสมอกันนะคะ แล้วเขาก็ยังคงทำงานร่วมกันอยู่นะคะเอาล่ะค่ะ คือมีหญิงไทยไปทำความสะอาดบ้านของผู้หญิงไทยอีกคนหนึ่งนะคะ แต่เขาไม่ถูกกันเจ้านายทะเลาะกับเจ้านายแล้วทะเลาะกันเป็นประจำนะคะลูกจ้างก็แค้นฝังหุ่นนะคะ เกลียดมาก ไปทำงานไปก็แช่งไปทั้งด่าโคตรเง่าสักกลาดนะคะ แบบเสียหายหายน้องท่านเนี่ยรับรู้และได้ยินมาโดยตลอดนะคะ น้องก็เตือนลูกจ้างนี้ไปว่า เราทำงานอยู่กับเขากินเงินเดือนเขาไม่สมควรเอาเขามาแช่งมาด่ามาสาปมาแช่ง โกรธแค่ไหนก็ไม่สมควรทำแต่นี่ที่เธอโกรธแบบแค้นฝังหุ่นก็แค่เขาไม่ให้ยืมเงินนะคะ แต่ที่สุดของที่สุดคือนางทำเรื่องที่ น้องวนิดาเนี่ยรับไม่ได้นั่นก็คือเก็บเอาผ้าอนามัยของเจ้านายที่ ทิ้งไว้ในห้องน้ำนะคะที่มี ประจำเดือนเปื้อนอยู่เต็มแผ่นนะคะ นางเล่าว่านางแค้นเจ้านายของนางมากนางเลยเอามะนาวบีบใส่ เอาเกลือโรยแล้วก็ถุยน้ำลายใส่แล้วก็เอาไปเผาแล้วสาปแช่งด้วยนะคะขอให้ตายวันตายคืนขอให้มีอันเป็นไปในเร็ววัน ถ้าเพื่อนรู้ๆแบบเนี้ย เพื่อนจะทำยังไงคะนะคะ น้องบอกว่าน้องรู้จักทั้งสองคนแต่สองคนนี้ แค่คนรู้จักกันนะคะ น้องเป็นคนนอกก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรมากมายนะคะ เขามาเล่าให้ฟัง คือง่ายๆคือเจ้านายก็นินทาลูกน้อง นะคะ สวมหน้ากากเข้าหากันแต่พอลับหลังก็กัดกันเหมือนหมานะคะถ้าเกลียดกันทำไมไม่เดินออกมาเฉยๆล่ะ จะอยู่กันให้ไม่สบายใจแล้วสาปแล้วแช่งกันทำไมมันไม่มีประโยชน์นะคะ เตือนตัวเองนะคะว่าถ้าเกลียดใครก็ให้อยู่ห่างๆอย่าเอานิสัยแบบเนี้ยไปใช้กับคนอื่นนะคะมันไม่มีประโยชน์ไม่มีความเจริญในชีวิตนะคะ น้องบอกว่าที่เขียนมาเนี่ย ไม่ได้ต้องการอะไรนะคะแค่อยากมาเล่าให้ฟังว่ายังมีคนแบบนี้ในโลกนี้อยู่นะคะต่อหน้ามาพับลับหลังตะโกนนะคะ อย่างป้าแก้ว ถ้าถามว่า ลักษณะเนี้ย ป้าแก้วยังจะทำงานอยู่ร่วม กันอยู่ไหมถ้ามุมมองของป้าแก้วเป็นลูกจ้าง ไม่ทำจะทำทำไม คือทำงานเราจะต้องสบายใจนะคะอยู่กับลูกเจ้านายเราจะต้องรักเจ้านายในเมื่อเราเกลียดเขา เราก็ไม่สามารถที่จะไปเอาเงินเขาได้นะคะดังนั้นออกค่ะ ป้าแก้วออกนะคะส่วนถ้าในมุมของป้าแก้วถ้าป้าแก้วเป็นเจ้านาย ป้าแก้วไม่ชอบเขา ป้าแก้วก็จะไม่เอาเขานำมานินทานะคะก็คืออย่างมากก็คือ เชิญออกนะคะเชิญประตูต่อไปนะคะ แค่นั้นเอง แต่ที่เขายังสามารถทำงานร่วมกันได้อยู่ก็คือเขาศีลเสมอกันไงคะ ผีเน่ากับโลงผุนะคะต่างคนต่างเกลียดกันแต่ก็ทำงานร่วมกันเจอหน้ากันต่อหน้ากันก็ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจากันดีเฮ้ย ทำได้ไงวะอย่างป้าแก้วทำไม่ได้นะบอกได้เลยว่าทำไม่ได้ว่ามันตีหน้าไม่ได้คือถ้าเป็นคนที่ ไม่ชอบใครแววตาสีหน้าป้าแก้วจะออกเลยนะคะ ไม่รู้อะเป็นคนอย่างนั้นจริงๆ เรื่องแบบนี้ไม่ใช่ว่า ในโลกนี้ไม่มีนะคะคนแบบนี้มีทั่วโลกนะคะสวมหน้ากากเข้าหากันนินทากันแต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่เอากันไปนินทานะคะ มากมายต่างๆมากมายนะคะ เพื่อนกันบางทีมากิน อาหารร่วมโต๊ะกันใครเดินออกไปคนนั้นโดนนินทานะคะ ป้าแก้วเคยเจอมาแล้วค่ะใครเดินออกไปเนี่ยคนนั้นโดนนินทาคือ ปวดท้องส้วมจะเข้าส้วมก็ยังไม่กล้าเลยเพราะว่า ในเมื่อมันนินทาทุกคนร่วมโต๊ะกูต้องโดนแน่ๆ <laughs> ดังนั้นไม่ไป แล้วก็จากนั้นก็ค่อยๆเฟดตัวจากคนกลุ่มนี้ออกมานะคะ ดังนั้นตอนนี้ป้าแก้วเป็นคนที่ไม่มีเพื่อน ไม่ค่อยมีเพื่อนคือนับคนที่คบได้เป็นหัวหัวที่คบกันได้ แบบสนิทสนิทเลยก็คือ คุณเป้า นะคะดูไบ เธอไม่ใช่คนดูไบนะคะเธอเป็นคนไทยนี่แหละ เธอเป็นนักเขียนนะคะ นามปากกาของเธอก็คือ ข้าวเหนียวอินเตอร์นะคะ แล้วก็คุณเต๋าเวอร์จิเนีย ที่คบกันมาเป็น10 ปีแล้วนะคะอย่างคุณเต๋าเนี่ยยังไม่ได้เจอตัวกันแต่ว่าคุยกันแบบสนิทใจคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะ อย่างน้องเป้าเนี่ยเคยเจอกันแล้ว ก็คุยกันได้สนิทใจถึงต่างคนต่างมีภารกิจต่างมีหน้าที่การงานไม่ได้คุยกันเป็นเดือนหรือเป็นอาทิตย์เป็นอะไรก็แล้วแต่แต่พอกลับมาคุยกันก็จอยกันติดเพราะว่าเราคบกันด้วยใจไงคะคุณจะเป็นยังไงเราไม่เคยนินทากันนะคะมีแต่แนะนำสั่งสอนกันนะคะเรื่องไหนดีเรื่องไหนไม่ดีเราก็บอกเราก็ติกันติด้วยความรักไม่ใช่ติเพราะความเกลียดนะคะ ป้าแก้วก็จะมีเพื่อนหลักๆที่สนิทสนิท อยู่2 คนนะคะ แล้วก็เพื่อนในชีวิตจริงก็จะมี เพื่อนที่ทำงานอยู่คนหนึ่ง <coughs> เมื่อก่อนจะมี2 คนแต่ตอนนี้ เมื่อก่อนจะมี หัวหน้าแผนกซึ่งลาออกไปแล้วเธอก็ไปมีชีวิตของเธอซึ่งนานๆเราจะติดต่อกันทีแต่ที่สนิทกันสุดๆก็คือเพื่อนที่ทำงานที่เป็นคนจีนนะคะ ชื่อ จูน นะคะ ทำงานสนิทกันรักกันมาก มีอะไรแบ่งปันกันตลอดนะคะ เราไม่ คุยเรื่องคนอื่นเราคุยแต่เรื่องงานอย่างเดียวนะคะ ไม่นินทากันเลิกงานก็คือจบนะคะ เป็นอย่างนั้นจริงๆชีวิตทุกวันนี้อย่าไปอะไรมากมายนะคะ อยู่มาขนาดนี้แล้ว อายุเยอะแล้วนะคะมีแต่จะแก่ไปข้างหน้าแล้วเราไม่รู้ว่าวันไหนคือวันสุดท้ายของเรานะคะ ตรงไหนไม่มีความสุขเดินออกมาค่ะป้าแก้วเคยพูดหลายครั้งแล้วเดินออกมา ตรงไหนที่ทำให้เราทุกข์ อย่าไปอยู่ตรงนั้น เอาตัวเองออกมาให้พ้น เรื่องไหนที่ทำให้เราขุ่นข้องหมองใจ ตัดออกไป อย่าไปคิดนะ ชีวิตมันไม่แน่ไม่นอน หาความสุขใส่ตัวเองนะคะ อยู่กับครอบครัว อยู่กับเพื่อน อยู่กับสังคมที่เข้าใจเราและรักเรามากกว่า ใครจะว่าโลกสวยก็ <coughs> ช่างเขานะ ถ้าเรายังทนฝืนไปอยู่กับแคร์คนอื่น ว่าคนนั้นจะคิดอย่างนั้น คนนี้จะคิดอย่างนี้ คนนั้นจะไม่ชอบเรา คนนี้จะไม่ชอบเรา ชีวิตคุณจะไม่มีความสุขเลยนะคะ ป้าแก้วขอฝากเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ป้าแก้วขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ Merry Christmas ค่ะ and Happy New Year นะคะ สวัสดีค่ะ
ป้าแก้ว channel สวัสดีค่ะ